Revealing area.
TPB, TPB. Amen above.
เข้าตัว
The fuck?
You will not kill my ally.
Nice. No one mid, no one mid.
เฮ้ยกล้องไปแล้ว
เหี้ยแล้ว
เอาแล้วทำไมกูอ่ะ เอากล้องแล้วทำไมเป็นกูอ่ะ
แล้วเลือดกูเหลือ3ไง
ได้
โอ้ย อีกแล้วอีกแล้ว ไม่
Time for a field test.
เดี๋ยวมันบีบคอกู นี่ไงคำ อุ้ยใครจำแพดมา
มีด้วยเหรอ
นี่ไง
มีด้วยเฮีย
เอาดิ
เอาดิไอ้สัตว์โอ้โห
เอาดิ
ไปอย่างงี้
อย่าเข้าอย่าเข้าเพื่อนไปนู่นไปนู่น
มันจะเก็บลูกออฟมันจะชุบ
อ๋อ มันจะไม่รู้จริงเหรอวะ
มีออฟจริงด้วย
Enemy spotted A.
วางแถบไว้ขวาเนี่ย
Spike planted. My ultimate. Alarm bot out.
แล้วก็หนีออกมา
Your duty is not over.
แบงค์
หลัง
ไว้
Life goes by the
แหมตกใจดิอยู่ดีบอท เออ เพื่อนยังไม่ถึงไหนเลย
Where are you? Mark one. Reloading. Enemy spotted A.
Satisfying.
เอ้าไอ้เหี้ย มันดึง
โอ้
กูก็นึกว่าเลน่าดูให้กูอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้ดู
Where are you?
มันอีโคตร
เอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วดิ โอ้ยอ่านเกมกันหน่อย
Night night.
บีแม่งเงียบไปโคตรนานเลยนะ
Find you. Bring them down.
Hold. That makes three. My ult is ready.
โอ้ย <laughs> เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
Here.
วันพี่ให้ขึ้น
กำลังไปอ่ะ
3B, 3B.
โอ้ยสวย
Sure, sure, sure.
<laughs> ไอ้โพ
I have ult, I have ult.
มึงดันกู
I have ult.
เฮียจะทันหลังมาปะวะเนี่ย
Cypher is B. Cypher and Brim are B.
That's three.
ในไซต์ตัวหนึ่งอุ้ย
Bring them down. Enemy down.
Healing over here.
I'll find you. Marked one. We'll catch them. Sweet dreams, asshole.
คอนเน็ก มึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย
เน็ตน่าจะหลุดแล้วมั้ง
กูไม่เชื่อ โอ้
เอา
โห ให้กูเม็ดเดียวเลย
Gotcha.
นี่เอาไปดิ
Nice.
ออฟโชว์ด้วย บิมบี
เจ็ดกู ไปแล้วอ่ะ
CT one.
ทำไงดีอ่ะ
เลสพูดอะไรวะ
On me, on me, on me. You can go B, you can go B.
มีตัวเดียวตัวนี้แหละ
Down and
มีตัวนี้ตัวเดียวอ่ะ
Brim, Brim B, Brim B.
บิมเฮ้ยบิมอยู่บีด้วยเหรอ โหเสียงดังขนาดนี้ไอ้สัตว์
ไอ้เฮียเสียงดังเกิน
Time.
ไม่ทันนะ พอเข้าแล้ว
Is there?
เอ้า
เอา
Oh, nice.
แผนก่อน
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรของ